ตัวเมียผู้งดงาม พวกเจ้ากลับมาแล้วเหรอ ข้าคิดถึงเจ้าจังเลย เป็นยังไงบ้างล่ะ เรื่องไข่มังกรที่หายไปน่ะ จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยัง นี่คือเกล็ดของเงือกที่เคยขโมยไข่มังกรไป พวกเจ้าช่วยดูออกไหมว่าเป็นของใครกัน ไหนขอข้าดูหน่อย นี่ไม่ใช่เกล็ดของปลาสักหน่อย อ๋อ ไซเออร์ เจ้าแน่ใจได้ยังไง ดูสิ เกล็ดปลาของพวกเราน่ะสีสันสดใสและเจิดจ้า เกล็ดนี้ดูมืดและมีลวดลายที่ละเอียดกว่าเกล็ดปลาของพวกเราซะอีกนะ อ๋อ จริงด้วย ถ้าข้าเดาไม่ผิด นี่ก็คือเกล็ดของเผ่างูทะเลนั่นเอง เผ่างูทะเลเหรอ เผ่างูทะเล หลังจากที่พวกเขากลายเป็นกึ่งสัตว์แล้วก็แค่ปลอมตัวอีกนิดหน่อย ก็สามารถปลอมตัวเป็นเงือกได้จริงๆนั่นแหละ เอ้าบิง รู้ไหมว่าเผ่างูทะเลอยู่ที่ไหนกัน เผ่านี้บุกรุกเผ่าอื่นๆในทะเลเมื่อ600 ปีก่อน และถูกเผ่าต่างๆร่วมมือกันทำลายล้าง ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีทายาทอยู่ แต่ก็คงจะเป็นแค่พวกออกเล่ร่อน ออกเล่ร่อนอีกแล้วล่ะ มาดูเร็ว นั่นมีคนตกลงมาจากฟ้าด้วยล่ะ เออ ฟิว แตกออก ชื่อวี นี่ ชื่อวี อะ เชียนห่วง ปล่อยให้เขาหนีไปได้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเจ้าถึงบาดเจ็บเช่นนี้ อ้อบิง มือสังหารพวกนั้นหนีไปแล้ว ตอนที่ฉันไปถึงคุกใต้ดิน นักฆ่าก็หนีไปแล้วด้วย เดิมทีข้าคิดจะตามนักฆ่าไปจนเจอรังของพวกมัน แต่ระหว่างทางกลับถูกเผ่าอินทรีลอบโจมตีเข้า อย่าขยับตัวนะ เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้ารักษาแผลเอง ขอบใจนะ ตัวเมียคนสวย แล้วตอนนั้นพ่อมดทาโดอยู่ที่ไหน ไม่รู้สิ ข้าไม่เห็นเธอเลยเหมือนกัน คนพวกนี้สามารถไปไหนมาไหนตามอำเภอใจในเผ่ามังกรแดงของเราได้ น่าขยะแขยงชะมัด พวกเรากลับไปที่เผ่ามังกรแดงกันก่อนเถอะ